มีภารกิจอีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญก็คือว่า อย่างที่พวกเราทราบกันดีว่า ราคาสินค้าเกษตรในปัจจุบันนั้นค่อนข้างที่จะมีราคา ถูกเพราะว่าเนื่องจากว่าผลกระทบทางโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละครับทำให้ หลายๆที่นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นโรงแรมไม่ว่าจะเป็นสถานที่บริการต่างๆนะครับก็ไม่สามารถที่จะเปิดให้บริการได้นะครับทำให้ วัตถุดิบนะครับทำให้สินค้าราคาเกษตรไม่สามารถที่จะนำไปสู่ กระจายระบายออกไปได้ทันนะครับทำให้ราคาอาจจะไม่ได้ เป็นที่น่าพอใจกับพี่น้องเกษตรกรในปีนี้นะครับก็ ทางโรงครัวสรรเพชญเองทางผมและทางทีมงานทุกคนนะครับก็เล็งเห็นว่า พวกเราพอจะมีกำลังนะครับที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้พวกเรานะครับได้รับความ อนุเคราะห์นะครับจากท่านนายกนะครับระโนดนะครับได้นำพวกเราเนี่ยครับไปที่อำเภอระโนดนะครับเพื่อที่จะไปดูแล ไปนำไปซื้อสินค้านะครับเกษตรมาจาก ชาวสวนโดยตรงนะครับชาวสวนโดยตรงต้องเน้นย้ำว่าไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางเพราะฉะนั้นรายได้ก็จะตกอยู่กับชาวสวนโดยตรงวันนี้เรานำรถหกล้อนะครับซึ่งบรรทุกสินค้าได้หกตันนะครับแบ่งประกอบไปด้วยนะครับฟักทองจำนวนสามตัน นะครับฟักเขียวนะครับจำนวนสองตันแล้วก็มีพริกเขียวนะครับจำนวนหนึ่งตันนะครับแล้วก็มีแตงโมมาด้วยอีกจำนวนหนึ่งตันนะครับ อย่างที่เราทราบก็คือว่าฟักทองเนี่ยครับเมื่อก่อนเนี่ยราคากิโลละกรัมละแปดบาทถึงสิบบาทนะครับตอนนี้ลงมาเหลือกิโลกรัมละหกบาท นะครับ ฟักเขียวก็เหมือนกันนะครับตอนนี้กิโลกรัมละห้าสิบตังค์ถึงบาทนะครับแต่ว่าทีมงานสรรเพชญนะครับแล้วก็ทีมอาสาทุกคนไปรับซื้อจากพี่น้องเกษตรกรนะครับในกิโลกรัมละสองบาทนะครับเพื่อเป็นการบรรเทาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่าพี่น้องที่ปลูกพริกนะครับ ได้รับผลกระทบโดยตรงจากโควิดแล้วนะครับได้รับผลกระทบจากการที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราคือประเทศมาเลเซียทำการ ได้มีการปิดด่านทำให้การระบายสินค้าการระบายพริกออกไปเนี่ยเป็นไปได้อย่างล่าช้าแล้วก็ไม่ได้ตามเป้าหมายนะครับแล้วก็ประกอบกับในอยู่ในช่วงเดือนรอมฎอนด้วยนะครับก็ทำให้ สินค้าที่เป็นพริกเนี่ยครับระบายออกไปได้ช้ากว่าปกตินะครับตอนนี้ทางกระทรวงพาณิชย์เองโดยท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะครับก็ได้มีการจัดสรรงบประมาณนะครับมามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับที่ปลูกพริกนะครับก็คือนะครับให้ชดเชยนะครับราคาในกิโลกรัมละห้าบาทก็หมายความว่าพี่น้องขายพริกได้ราคาแปดบาทถึงสิบบาทแล้วพี่น้องจะได้เงินชดเชยนะครับห้าบาทจากกระทรวงพาณิชย์นะครับรับโดยตรงจากกระทรวงพาณิชย์ก็จะได้มีรายได้ประมาณสิบสี่บาทนะครับถึงสิบห้าบาทนะครับเป็นเบื้องต้นนะครับเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับเช่นเดียวกันครับครัวสรรเพชญก็จะ ทำไปอีกอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์นะครับเพื่อที่จะนำสินค้านะครับเกษตรนะครับมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับส่วนหนึ่งเราเรานำวัตถุดิบนะครับมาใช้ในครัวของเรานะครับเพื่อที่จะปรุงอาหารสดแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนอีกส่วนหนึ่งเราก็จะนำนะครับสินค้าเกษตรเหล่านี้นะครับไปแจกจ่ายให้กับพี่พี่น้องประชาชนโดยตรงเพื่อที่นำไปเป็นวัตถุดิบนะครับประกอบอาหารที่บ้านนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับขอเชิญชวน องค์กรต่างๆนะครับขอเชิญชวนผู้ที่มีกำลังนะครับผู้ที่สามารถที่จะมีกำลังนะครับออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในยามวิกฤตกันเยอะๆนะครับออกมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับกันเยอะๆเพื่อที่จะช่วยกันนะครับให้ทุกคนเนี่ยผ่านก้าววิกฤตโควิดไปด้วยกันนะครับ
I can't think nothing better than spending my day with you. My life.